ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າຈ້າ. ນີ້ກະ ຈັກໜ້ອຍກະຮັກໄປຫາລັດເຊົ້ານະ. ເຮົາມາເມື່ອຄືນນອນຢູ່ນີ້ ເຮົາເມື່ອຍໄປແລ້ວໄປການນະ ແຕ່ເຮົານອນຢູ່ນີ້ນະ ກາງດານນີ້. ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍຊິໄປລັດເຊົ້ານະ ເຮົາກໍເອົາໝາໄປພ້ອມ. ເມື່ອຄືນນີ້ເຮົາເອົາໝາໄປຫາໄກ່ນະ ບໍ່ໄດ້ ເມື່ອຄືນນີ້ນະ ໄກ່ມັນຍັງເຈັບເດ້. ໝາເຮົາກໍນອນນະ ບໍ່ທັນດັງໄຟນະ. ໝາແຕ່ນອນງອດຢູ່ ເມື່ອຍໄປອະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈີ່ຫອຍເລີຍກ່ອນນະ ກິນຫອຍເລີຍ ຢາກເຮົາກໍໄປຫາລັດເຊົ້າຕໍ່ນະ. ໄກ່ປ່າ ໄກ່ປ່າກະຕານີ້ ຈັກໝູຈັກ ສົງໄສໝູຈັກ. ບັດນີ້ກະເຮົາຍ່າງໄປຕໍ່ນະ ຫາລັດເຊົ້ານະບັດນີ້. ຍາມເຊົ້າສຽງນົກຮ້ອງແຊວນະ. ອັນນີ້ເຮົາດົງຕໍ່ນະ. ເຮົາຍ່າງນຳທາງນະ ເຮົາດົງນະ ຍ່າງທາງນີ້ໄປ. ນົກໂທງແຊວ ແຕ່ໂທງຫຍັງດອກ. ມັນຢູ່ສູງນະ. ໂອ້ ມີແຕ່ນົກຕົວແມ່ໂລດ.
ມີແຕ່ນົກນ້ອຍใช่ไหมนะ ฮ้องแซวนี่
ตัวน้องกอดเดียวบ่ได้เว้ย
ທີມງານກໍມາແມ່ນລະ.
จ่อย ถ้ามีกอดเข้ากระชุกล่ะ
ນົກນີ້ນະນີ້ ທັງນົກທັງກະເລັນ ແກງເຊວໂບບ.
ถึงมาเอาเฮ้ยละ
มื้อหาอาม่ามันหากิน
อันนี้แหละ เก่งจับเบิ่งเบาๆ
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບນະ.
ຫຼາຍ ຫຼາຍໂຕ ໂຮມດຽວ
ຫຼາຍໂຕ ໂຮມດຽວ. ນ້ຳມັນກໍຄ້າງໝໍ້ຂຶ້ນມານະ ໂຄຊິກ່ອນ ຍັງເສຍນ້ຳ ໂຄມສຸກກ່ອນ.
เนี่ย ข้าวนี่มีท่าย พุทธมันไหม้ไหมเอ่ย
อาบเลย แซ่บบ่ โบบน้ำเชื่อนะ
สักมื้อกินมาโบบนี่ เมนูมาโบบตะลอย
ตะเลย
<laughs>
ขนาดนั้น
อยากกินข้าวละนะ
มาโบบนะก็จักพี่เลอเฮ็ดตอนนี้เยอะ สมมุติจำ 3 นิ้ว 3 นิ้ว
ยังละเป้ย โอเค
โอเค
ກໍຂົມນະ ກິນບໍ່ໄດ້ນີ້ ມ່ວນ ເອ ເວເວເລີຍນະຮະ.
ໂຢ
ໂຢ ແກງໂບບມີເລ່ ມັນກໍຂົມແຫຼະ.
ເລ່ລະຕົວໜຶ່ງ
ຂົມມີກວ່າອັນໂລດ. ປາໂຕ ເສຍດາຍນົກເດ້.
<laughs> ຂົມບໍ່ຍາກ ໂອ້ ກິນໄດ້ຢູ່ ເຮົາກໍເລີກກິນຕອນມັນ ເອົ້າ.
ຕອນມັນກໍຂົມເອົາ.
ຂົມກໍອົດກິນນີ້ນະ ເສຍດາຍນະ.
ກິນບໍ່ໄດ້ແລ້ວນີ້ ເສຍດາຍນົກລະ.
ແກ້ຂົມ.
ມື້ນີ້ເຂົາກໍ ຜູ້ໃດກິນໄດ້ຂົມນີ້
ຂົມກໍຢ່ານະ ຂົມມາໂບບ
ຊ່ຳກະທົກໂລດນະ ຄັນຂົມມັນ
ຊ່ຳກະທົກ ມັນຍັງກະທົກ.
ຊິມໂລດ.
ຊິມກະແຊບຕິເຊີ ເອົາ
ຊົມນະ ຜູ້ລະຫໍ່ ຜູ້ລະຫໍ່ ຊົມເຮັດເຮົາເຮັດນະ.
ນີ້ນະ
ນີ້
ນີ້ແປຄັກ
ນີ້ ຫໍ່ຕົວນີ້
ຫໍ່ຕົວນີ້ແລ້ວ ເລີຍ ຂີ້ດິນມີບໍ່?
ເຮົາກໍສຸກຄືດຽວ.
ມາ ເຮົາຊົມກະມົກເອົານະ.
ນີ້ ອັນນີ້ວ່າສຸກ
ເຮົາຊົມເຫັນ.
ມັນຄືຈາງຈັ່ງໃດ.
ອື້ຫື
ແຊບຢູ່ໄດ໋ ແຊບຢູ່ ຄັນມົກສຸກຈະດີໄດ້.
ຄັນເຄັມຕົວນີ້ມົກແຮງຈະເຄັມເນາະ.
ວ່າເລື່ອງນອນ <laughs> ນອນໜຶ່ງວະ
ແຊບອີກ ຢູ່ໃຫ້ມົກນີ້.
ເອົາ ມົກແລ້ວຍັງຫາຢູ່ບໍ່?
ຢູ່.
เขาเอิ้นว่าพาเข้าผมมันนี่ไง
แต่
กินเพื่อกินมันมันนี่บ้า
ดูตอนนกกันเนี่ยครูโคโลอยู่ นี่นะมันชุกมันเป็นแบบนี้นี่
เฮ้ยนะ
มันสีบินนี่เลิศมีเพิ่มมันติ้งอย่างมากเลยเฮ้ย
ถึงว่างๆก็ติหาไปหาเลือกตัวโบกมาทุ่ม
มาทุกคน กินข้าว
แม่นสองเธอแล้วตัว
ใช่อยู่ได้
น้อยเลย
กินข้าวครับชมเห็นนะนี่ แกง นกครับ เชื่อโบกผมกินไม่ได้ช่ำกับทกโลด น่าเลยไม่ใช่ลีน
อันเพื่อกระทกอาจารย์
เขากินฮะบ่กินแล้ว
ว่า อันเพื่อกระทกนะ
อย่ากระทก
หูจักแล้วว่าชวนว่างยามื้อนี้
จานแรกทกแห้งแล้วมึง จนนั้นก็มาหอยเลยแล้ว
เมาเลย
ไม่คิด
ในบ้านเมาหอยเลยมื้อนี้นะ
เท่านั้น มันนี่เขาเอาบกมาเกย ขนาดเลย
มีแต่แนวลุบเนาะ
เขาเมาเลยเพื่อประท่านเมา เลยมั้ยแต่เกิดมาก็ครับ เมาปีนี้
จี้ไปชุกก็กินไปจัก
หอยเลย เมาเลยนี่
ลาบได้แล้วบาทนี้มาเลย
ประตูช่ำน้ำ อ้ำน้ำโหลดปีเม็ดชงเชอนี่
ไข่ขาวละจานของห้องนะ ไข่ขาวอ้อ
เดี๋ยวได้ พานะปีดพา เจอดิโอ้ยขนาดโหลด
เป็นลาบบ่
ถ้ามาน้ำคะแนนโหลด
กินนี่บ่เถอะนะ
เก็บกับของนะ กลับบ้านแล้วบัดนี้กะปั่นเครื่องปั่นของที่เฮาได้มานี่กะ ทีมงานนะกะ นี่ก็
อันเธอ
โอ้
ผู้ใหญ่
หมอ
เลอะ
ผู้ใหญ่ปัจจุบัน
นี่พวก
ซีนเอา
เธอ
ชมเลย เอาตีนเพ่โลด ตาย
เลอะซีน
มงอนกินมีมดเป็นหนังเบิ่งยำนะ
ซีนต่างหากกระดูกต่างหากนั่น
ม่อนขากล้องมันนะม่อน
มันยังไงนะ
ตีนฟาดความหมูชอนได้เลย
เชิงไม่ตัวจะเชิงได้
กันแบบนั้น กินกับบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย ของตัวนึงเนาะ
บ่ได้ลาย เลือกแต่ซีนมัน
เห็นตัวนึงจะได้ลายแท้บ่
เอาผู้ลายก็ดอก
ปลาเนี่ย
นั่นก็ดีได้ผู้ละโตนี่ได้ผู้สำนันกะ เดียวนั่นกะ
แยกสีแยกกระดูก
มาชุดนี้ถือว่ามานได้เนี่ยของกับบานมาแต่ละเถอะ ของกินก็ยังยากล่ะ
เอ้ยแก <laughs> กินหน่อยกินหน่อยว่าเฮอกลางตรงแน่
มาแต่แยกชมบัดนี้
ยากไหม
แยกไหม
แยก คนละที่เนาะ
ตัวเอาซองก็ได้หมดเลย
ตู้หน้าช่องใจ
ตัวเอาผู้ลายก็ดอก
น้องขยิกขยิกไงมีผู้จะได้อะครับ นี่ครับ
เห็นนี่ก็จีนไปหน่อยๆเนาะ ไม่แซ่บไปเนาะ ปัดปัดติด
ปั้นมานี่ ไปเลยได้กัน ไปฮุก มา มาพี่ตัวนี้
เออ
นี่
ปัดเดียวปัดเดียว น่า
โอ้ยนะยายมันนี่มี6 อันนึงอะ
บ่นั่นน่ะคนเลิกเอาแล้วก็ย่าแล้วผู้ปั่น
เยอะแต่ถ้าละปันกัน
อ่ะปั่นจานนับเดียวหนึ่ง สอง เลือกตัวเคอะๆก่อน สาม
สี่เลย
กระดูกมันไอ้ที่
ตัวเคอะๆก่อนจานเลย ตัวนี้มั่นให้เขาหายได้
เอาปัดชิ้นเอาปัดส้ม
สี่ หนึ่งสอง
ใจเอาชองนะย่าป่ะ
ห้า
วาลมอนมันยาวยาได้ชมด้วยมันมัดอยู่แน่ในมีแห้งนะ
ตัวนี้ตัวน้อยตื่นมัน ตัวนี้ตัวน้อยตื่นมัน นี่แหละ หาอีกตัวนึงจ้ะหามา นี่ ตัวอีกตัวน้อยตัวนึง
มีครบเลย
นี่เอา
โตไปดับไป
เฮ้ยห่อนึงพี่อยู่พี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะมาดิได้เลย
สามหกคือเดียวนี่ก็ได้
ยายไปยายมัน
แล้วเฮาพูดตันชม เด้อเอาเด้อเข้าใจเด้อ
นี่เป็นหนัง น้ำหนัง
จานปั่นชิ้นเด้อคนปั่นกระดูกเด้อจานเด้อ
เลิกเอาแล้วก่อน
เออเอาละ
เอาสี่เด้อหก
มันยังแล้วไว
หกว่าติงนะ
สามตัวนะสามแล้วพ่อ
โอ้บอลมอนใจดีค่อยหกก็ได้
สาม
พอปั่นพอมือ
เมื่อไรเพื่อช้าถึงเมื่อป้าได้
มันสายมันค้ำมันแล้ว กันมาถึงมือ
ส้มกับปั่นแล้วได้พี่น้อย
หน้าถึงว่านะห่อเย็บมานี่หน้านี่ตานะเพิ่งคัก
มันห้ากองกันนะ
เอารถตัวนั้นถึงเฮ้อ
ไปเอาเนาะกองเย็บก็ได้
ใช่เนาะกระดูกกระบอก
เย็บเต้งมันดี
เยี่ยมแต่ละนอนตายมาละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปั่นครึ่งเด้อจอนเด้อ พอปั่นครึ่งก็ได้ผู้อะไรชี้อะไรชี้
สี่ ห้า หก สบายนะ
มึงม่วนปั่นมาแล้วเอานะ
มันว่ามันดีอันดีแล้วมันยังเลอะเอาก่อน
มันยัง
หนึ่ง
แล้วแต่
สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ โอ้ คักๆปั่นก็เป็นเว้ย
คัก
คัก
คนน้อยๆ นี่ปั่นก็เป็นเด้อ
น้อย โตก็น้อย หำก็น้อย หมอ
สอง สี่ น้อยหมดนั่นล่ะ ปัญญาสิใหญ่เติบ
แม่นบ่
สอง
สาม อ่างปัญญา
สี่ ห้า หก นี่ เอากลิ้งเฉลี่ยแล้วตัวนี้
ฮะ เอาเลย เฮาพี่น่ะเต็ง ค่อยเอาเด้อ ค่อยจะ ไม่เอาดินนะ
ย่านแต่บ่ได้เอาเนาะ
สอง สี่
มาตัวเลยเอาก่อนหมู่
หนึ่ง สอง
หมาดำมันได้กินกบคืนนี่เด้
ห้า
เจ้าเฮ็ดได้ช่วย แม่นเต็งมีตัดเอาได้
แล้วแต่โตแล้วแต่มีตัด เกี่ยวเบิ่ง
หนึ่ง
ตัดเป็นมา
สาม
คนรู้จักเลย
สี่ ห้า
มาก็
มากินกบคืนนี่มันมีเห็นมันนะเด้อ
หก
โอ้ หมา มากับเขาแป้งหมาไม่ดิน
ตึกเน่าหน่อยชิ้นนี่เนาะ
เขาเห็นธาตุแท้ตัวตนเนาะ
ที่ชอบ
สาม สี่ ห้า โอ้ย ต้นเลยก็ใหญ่
หก ห้า กลับคืน หก ห้าอีกละ
อีก 5 มื้อนี่ อยู่อีก 5 มื้อนี่
สอง
นี่มีกิน
สาม สี่ ห้า หก ก็เหลืออยู่
นะ เขาว่าตัดละตัดนะ
หก
นี่ก็ดีๆ อีก
ห้า หก หนึ่ง อ่ะ
มีปลาบ่เลย
สอง สาม สี่
พาเบาะรถนั่นเอง
ห้า หก
เตอร์ถึงม่อนไว้ที่ก่อน
เอาเพิ่นเอามันมานี่ เฮาถ้าอำลังหมู่
เอาลัง
เขาเอาก่อน
เอาหมด ถึงเอานี่
มอนเอาละ เฮาอำลังหมู่อะ
กินละ
เอา เลิกเอาแล้วนะ
ยันหมอนะมีพอ
แม่มันปวดเดียวพุ่นนะ
คนเลยละ
เออ ขาดได้แล้ว
ช่างหมอนเลย ยันถึงเอาของเพิ่นนะ
เอาไหม
เครื่องของกันแล้วนะ เครื่องของก็ขึ้นรถไหมล่ะ มีเกมเครื่องซิมเมอร์นะมันนี่นะ
มาไม่เอาเข้าเออ ผมแล่นเถอะ
หมอเจอกระสอบ
ไม่เฮ้อบ่มาเขา
อ่ะ วันนี้ครับกินข้าวกินน้ำปั่นเครื่องของกะ เฮากะสิเมือบ้านนะ เฮาหากินมื้อนี้ก็บ่มานนะ ได้เขาหานกได้มากะ เชื่อมาบกขมนะ กินบ่ได้ อ่ะ เฉพาะคลิปนี้ก็ขอมกขอบใจที่ติดตามมาชม คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะ